อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะของทางเรากันก่อนเลยนะร้าน CookieLand Shop นะคะรับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะรับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะสามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะตรง description ด้านล่างเลยนะคะสามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะทางไลน์ก็ได้เช่นกันนะตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะเติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง8bahtzค่ะ วันนี้นะคะเซฟก็จะพาทุกๆคนเนี่ยไปดูกันนะคะ ในส่วนของจัดทีมบอสกิลซึ่งอาจจะเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ก็หลายๆคนเนี่ยมาสอบถามเพิ่มเติมเนาะก็เดี๋ยวจะมีทีมที่เซฟใช้นะคะณตอนนี้ที่ทำคะแนนดีที่สุด แล้วก็คิดว่าเล่นง่ายที่สุดเนาะสำหรับที่เซฟใช้นะคะ จะมีทั้งหมด 2 ทีมด้วยกันอาตีบอสมังกรกิลนะคะ แล้วก็บอสชะเอม ซึ่งท็อปปิ้งสามารถหยุด pause ดูแต่ละตัวได้เลย จะบอกทุกคนว่าถ้าเป็นกรณีของลูกพรุนทำไมบางคนใช้ลูกพรุนแล้วมันตายก่อนตายง่ายนะคะ เดี๋ยวเซฟมีคำอธิบายให้ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ การกด skill กันก่อนเลยว่าเซฟเนี่ยใช้วิธีการกดนะคะ ประมาณไหนบ้างนะทุกคน ซึ่งการกดนะคะเซฟจะพยายามให้มัน auto แล้วก็เวลาทุกคนเป็น 1.0 ก่อนได้สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มนะคะ ทีมนี้ไม่มีตัวทำ candy วิเศษเนาะบอสเสร็จปุ๊บให้รีบกดนะคะ ตัวของ Snapdragon ทันทีนะคะนอกนั้นก็คือกดทุก skill เลยทุกคน ที่มันมีเลข 1 2 3 4 5 นะคะ อันนี้เป็นเซฟเล่นในGoogle Play นะคะ ที่อยู่ในคอมเนาะเซฟก็เลยจะสามารถนะคะ ที่จะกดนะโดยใช้คีย์บอร์ดได้นั่นเอง แนะนำว่าใช้มือ run skill ไปพร้อมกันค่ะ ทุกคนเนี่ย ถ้าเกิดใครที่ลูกพรุนยืนไม่ไหวเนี่ย จะตายในช่วงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆ test ก่อนที่จะเล่นจริงเนาะ อันนี้เซฟก็คือเก็บแต้มไปด้วยนะคะ แนะนำว่า test ก่อนเล่นจริงเนาะทุกคน เพราะว่าลูกพรุนนะคะเซฟเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีปัญหาเรื่องลูกพรุนตายก่อนนะคะเอแคตายช่วง 20 วินาที โอเค ไม่เป็นไรทุกคนมันยังสามารถ run ต่อไปได้อยู่นะคะ และก็ขึ้นอยู่กับ Snapdragon ว่า heal ทันด้วยไหม ถ้าเกิดเพื่อนๆทำ cool time น้องเนี่ยไม่ถึง 24.4 นะคะ จากที่เซฟลองเล่นดูเนาะ มันอาจจะฮิวไม่ทันค่ะ ทุกคนอาจจะต้องกดน้องนะคะ กด skill น้องขึ้นมาก่อนนั่นเอง เอาล่ะ อันนี้นะคะเป็นรอบแรกที่เซฟลองเล่นนะคะทุกคน อันนี้ก็คือปิดไม้พอดีนะคะ ถ้าเกิดใครดูไม่ทันเดี๋ยวไปดูกันต่อได้นะคะ หลักๆแล้วตัวทำ damage เราเป็นลูกพรุนค่ะ ลูกพรุนตอนนี้นะคะ สามารถใช้ mileage แลกได้แล้วนะคะ ทุกคนคือทำให้มัน 5 ดาวไปเลยก็ได้ถ้าเกิดใครที่เหรียญ mileage ค่อนข้างเยอะนะคะ สามารถแลกน้องนะมาใช้งานได้เลยค่ะ ทุกตัวตอนนี้นะคะในทีมเนี่ยก็คือสามารถนำ mileage ไปแลกได้หมดเลยนะทุกคนใครที่แบบว่ามาเทนะคะให้กับทีมที่ตีบอสกิลเนี่ยก็คือสามารถ ลองดูได้เลย เดี๋ยวเซฟจะตีอีกรอบนึงนะคะ damage เนาะที่จริงถามว่ามีทีมที่แรงกว่านี้ไหมนะคะสำหรับใครที่เล่นมาสักพักแล้วของค่อนข้างครบ สามารถใช้ทีมมะม่วงได้ ซึ่งทีมมะม่วงเนี่ยเซฟต้องไปลองแกะท็อปปิ้งนะคะดูด้วยเพราะว่าตอนนี้เซฟยังไม่ได้ใช้ทีมมะม่วงเนาะเคยใช้ก่อนหน้านี้ค่ะ damage เพิ่มมากจริง แต่ว่ามันค่อนข้างเสี่ยงเพราะว่า candy เซฟเนี่ยไม่ถึง 20แต่ถ้าเกิดทำ candy ถึง 20 นะทุกคนก็สามารถนะคะ มาลองเล่นได้เลยค่ะ ยิ่ง 30 ยิ่งดีเลยสำหรับน้องมะม่วงนะคะ ตอนนี้เซฟก็ทยอยทำ candy พิเศษอยู่ ค่ะทุกคนนะคะเซฟได้เห็นนะว่าเซฟพยายามกด skill นะคะ แบบใช้เมาส์กดช่วยเยอะมากๆเลย นี่เซฟเล่น 1.2 นะคะ ก็ใช้เมาส์จิ้มจิ้มเพิ่มเหมือนกัน ถ้า 1.0 ก็ใช้เมาส์จิ้มเพิ่มช่วยได้ดีมากๆแล้ว ไม่งั้น skill บางทีมันแบบออกพร้อมกันไม่ได้ทุกคน มันจะหน่วงนะคะ จะเห็นเนาะว่า AK เนี่ยคอยแปะ debuff ให้นะคะ ซึ่งพอช่วง20 วินาทีสุดท้ายมันก็ยังมี buff ของน้องอยู่นะทุกคน แต่ถ้าไม่ตายเลยก็ดีเหมือนกัน แต่นี่ของเซฟเป็นเคสที่มันตายนะคะ นี่นกหวีดต้องตกอยู่ที่ลูกพรุนและ A แคร์ด้วยนะคะทุกคน อันนี้คือย้ำเลย ถ้านกหวีดไม่ตกนะคะ อาจจะ มีเขาเรียกไงพวกแบบ buff หรือต่างๆเนี่ยมันจะแบบไม่ค่อยสมดุล เอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เซฟตีเหมือนเหลือ500,000โอ้โห เปอร์เซ็นต์เดียวเสียดายมากทุกคนนะคะ เห็นไหมว่าทีมนี้มันไปได้สูงเหมือนกันนะ อันนี้คือท็อปปิ้งลูกพรุนที่เซฟอยากให้ทุกคนลองโฟกัสกันดูนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดทุกคนทำแล้วมันตายง่ายให้ไปเพิ่มในส่วนของ off long ลดความเสียหาย แล้วก็ลดในส่วนของ off long cool time ลงนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยได้ดีมากๆเลย เพราะว่าตอนแรกเนี่ยก่อนหน้านี้ที่เซฟยังไม่ได้ปลุกพลังใช่ปะเซฟก็เน้น off long ลดความเสียหายขึ้นเยอะมากๆเลย แล้วก็ค่อยๆนะคะ ให้มัน balance กับ cool time ถ้าเกิดน้องยืนไหวแล้วค่อยไปเพิ่ม cool time ขึ้น cool time ขึ้นนะคะ มันจะได้วน skill เนี่ยมาใช้ในช่วง loop สุดท้ายได้พอดีนะคะ ที่จริงถ้าทำท็อปปิ้งดีๆเซฟว่า 400M น่าจะถึงนะ 400 ล้านน่าจะถึงนะคะ ของเซฟไม่ได้แบบปรับท็อปปิ้งอื่นเพิ่มเติมเนาะ ก็คือตอนนี้พยายามทำเท่าที่มีอยู่ให้มันดีก่อนนะคะ ย้ำทุกคนเลย เพราะว่าเคยใช้แล้วก่อนหน้านี้มีปัญหาที่ลูกพรุนตายก่อนให้ลองดูนะคะ ส่วน AK นะคะ กรณีที่ตายก่อนบางทีน้อง skill ไปแล้วน้องติด cri น้องก็ดูดีๆนะคะ ว่ามีออฟลอง cri ติดน้องไปหรือเปล่านะคะ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่ buff guild ด้วยนะคะ แล้วก็ buff ของเราเองเนาะว่ามันช่วยเสริมพลังให้กับทีมตีมังกรนะคะของเราหรือเปล่าเนาะตรงนี้ก็สำคัญอย่าลืมนะคะบริจาคนะคะ เขาเรียกไงพวกบริจาค วัตถุโบราณให้กับกิลด์ด้วยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของทีม บอชเอม กันต่อเลยนะคะ บอชเอม เซฟยังใช้เป็นทีมนี้อยู่นะคะ ทีมเดิมแบบนานมากนะคะท็อปปิ้งสามารถ pause ไว้ได้เลยนะคะ เพราะเผื่อใครที่ดูไม่ทันนั่นเอง นะคะท็อปปิ้งของ Snapdragon เซฟก็มาให้น้องแกะนะคะเดี๋ยวเราไปลอง test กันดูค่ะ damage ของเซฟไม่ค่อยนิ่งนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าจังหวะการกด skill เลย บางทีเซฟกดไม่ทัน มันก็จะทำให้มันช้าแล้วมันหน่วงไปนะคะทุกคนอย่างแรกเราต้องกดแกะก่อนเลยนะคะ ที่จริง แล้วก็กด น้องหมึกตั้งไว้ค่ะ กดทุกตัวเลยนะคะ หลังจากนี้ ทีมของ Watch Aim น่ะ ออฟลองลดความเสียหายแทบไม่ได้ใช้เยอะมาก แต่เราจะไปเน้นในส่วนของ cool time เยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน ในส่วนของแต่ละตัวที่ใช้ cool time ล้วนนะ ตัวที่ใช้โจมตีล้วนก็จะมีน้องหมึกนะคะ ที่จริงเพิ่ม cri ให้น้องได้เนาะ แต่ว่าเซฟไม่ได้เพิ่มไปนะคะ เห็นไหมเซฟก็ใช้มือจิ้มกดช่วยเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเซฟจิ้มตัวของ Milky Way ช้าไปเนาะ จังหวะที่น้องจะต้องใช้ skill แล้วโดนง่ำพอดีมันจะถือว่าเราเสีย damage ไปเลยนะคะ รอบหนึ่ง และก็ทุกคนอย่าลืมนะคะ ระวังจะมีปัญหาที่ตัวของน้องแกะจะตายก่อนนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดแกะใครตายก่อนให้เราใช้ออฟลองลดความเสียหายเข้ามาช่วยนะคะสำหรับท็อปปิ้ง cool time แล้วก็ตอนกด skill ดูดีๆนะบางทีมันโดนขัด skill พอดีทำให้น้องแกะเนี่ย heal ไม่ขึ้นนะคะ มีเหมือนกันเพราะว่าเซฟเคยลองแล้วนะคะ heal ไม่ขึ้น Damage ค่อนข้างแกว่งนะคะ อยู่ที่การกด skill เลยเห็นไหม เดี๋ยวมาดูรอบถัดไปนะคะว่าเซฟจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ลองเล่นทีมเดิมเลยค่ะ ท็อปปิ้งเดิมนะคะ แต่ว่าการกด skill อาจจะแบบตั้งใจแล้วก็โฟกัสมากยิ่งขึ้นเนาะ ถ้าเราไม่โฟกัสเลยบางทีมันจะแบบ พลาดไป1วินี่ก็คือเปลี่ยนเหมือนกันนะคะทุกคน นี่เห็นไหมให้ดูท็อปปิ้งแล้วก็เช็คกันก่อนเลยนะคะ ตัวที่มี candy พิเศษนะคะ คือน้องหมึกค่ะสำหรับตีบอสนะคะ บอสกิลเนาะ ก็น้องหมึกถือว่าจำเป็นตัวหนึ่งสำหรับการทำท็อปปิ้งนะคะ ไปลองกันที่ test กันเลย ตึ้ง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  เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเคอ่ะเมื่อกี้เซฟลืมนะคะ เกือบลืมกดน้องแกะไปนะคะ ก็เลยรีบกดก่อนเลยนะคะอ่ะมาค่ะจังหวะน้องแกะจะฮิวได้ทันพอดีนะคะที่จริงปล่อย auto ได้ไหมปล่อย auto ได้ แต่เซฟรู้สึกว่า skill พอมันออกกันแบบเบียดเบียดกันอะเราต้องใช้มือกดช่วยแหละมันจะได้ออกเร็วนะคะ นี่เห็นไหมเมื่อกี้ก่อนโดนง่ำๆนะคะ ของมิลกี้เวย์เนี่ยเซฟกด skill ใช้ได้ทันพอดีหนึ่งรอบ มันก็จะได้ cool time พอดีพอถูกปล่อยออกมาปุ๊บได้ใช้เลยนะคะ ไม่เสียหายไปรอบหนึ่ง พยายามให้หมึกกดให้ทันทุกครั้งที่ใช้ skill และรีบออก skill ให้ไวที่สุด เพราะว่าตอนช่วงสุดท้ายมันจะพอดีที่น้องได้ใช้ skill รอบหนึ่งนะคะทุกคน ช่วง 20 วิเป็นช่วงที่โดนขัด skill ได้ง่ายนะคะ ถ้าเกิดน้องแกะโดนขัด skill คืออาจจะมีสิทธิ์ตายได้ แล้วก็ทำให้ damage ไม่ถึง 200 นะคะ 200 ล้าน นี่เห็นไหมพอเริ่มหายปุ๊บรีบกด skill ทันทีเลยนะคะ เห็นไหมว่าท็อปปิ้งของเซฟเนี่ยน้องหมึกจะได้ใช้ skill รอบหนึ่งพอดีนะคะ ก็เลยต้องกดมือช่วยท่านเองทุกคน เพราะถ้าไม่กดมือช่วยเนี่ยจังหวะหมึกเนี่ยมันออก skill ไม่ทันนะคะ รอบนี้เห็นไหมเด้งไป 270 กว่าล้านเลยนะคะ บอกเลยว่ามันอยู่ที่เราก็กด skill ล้วนๆเลยทุกคน กดทัน กดไม่ทัน ติด cri ไม่ติด cri นะคะ ตรงนี้ถือว่ามีผลมากๆเลยค่ะ ท็อปปิ้งนะคะได้แนะนำไปแล้วเนาะสำหรับใครที่จะดูนะคะ ให้สามารถย้อนกลับไปดูได้เนาะแล้วก็ pause ไว้สำหรับบางตัวที่ดูไม่ทันนะคะ เพราะว่าท็อปปิ้งไม่ได้ทำอะไรเยอะมากเลยเนาะทุกคนหลักๆ แล้วก็อยู่ที่ buff guild ด้วยแล้วก็ buff ตัวเองนะคะท็อปปิ้งสำคัญมาก ส่วนใหญ่บอสกิลจะสำคัญเรื่อง timing ของ cool time นะคะพอจะได้ skill มาบ่อยๆ อันนี้ก็เดี๋ยวประมาณนี้เลยเพราะว่าหลายคนถามเข้ามาเยอะว่าตอนนี้เซฟจะใช้ทีมไหนอยู่เซฟอาจจะไม่ได้ใช้ทีมที่แบบดูหวือหวามากนะคะ หรือทำทีมแบบว่าเฮ้ยท็อปปิ้งแบบ จ๋ามากบางตัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบเหมือนใช้ได้เรื่อยๆ ใช้ได้ทั่วไปจนกว่าจะมีตัวอื่นที่ ทำท็อปปิ้งง่ายหรือทำ candy ง่ายแล้วจะมาใช้งานนะคะ หรือแบบการกดที่ง่ายเนาะนะคะนี่เหมือนน้องมะม่วงก็เดี๋ยวต้องไปทำ candy วิเศษค่ะทุกคนอาจจะได้ทีมที่ง่ายกว่านี้นะคะ เดี๋ยวอาจจะได้แนะนำทุกๆคนอีกหนึ่งครั้งเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็น basic นะคะที่ทุกคนน่าจะสามารถทำได้ แล้วก็สามารถหาตัวต่างๆเนี่ยได้จากการแลก mileage นะคะ ได้เลยทุกตัวเลยนะแล้วก็ Snapdragon ได้ฟรีจากศูนย์วิจัยนะคะ ทุกคน ประมาณนี้เลยนะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ในอ้อมอกอ้อมใจนะทุกคน แล้วเจอกันนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย